การบำเพ็ญประโยชน์จะต้องทำที่ตัวเองก่อน ด้วยการประพฤติดี เป็นต้นว่า รักษาระเบียบวินัย รักษาความสัตย์สุจริต ขยันหมั่นเพียรปฏิบัติกิจการงานด้วยความเข้มแข็ง หนักแน่น ให้จนติดเป็นนิสัย ผลของการทำดีที่เป็นประโยชน์ก็จะงอกงามขึ้นในตัวผู้ปฏิบัติอย่างเต็มเปี่ยม แล้วจะสะท้อนออกถึงผู้อื่น พลอยให้ผู้อื่นและส่วนรวมได้รับผลดีด้วย พระบรมราโชวาทในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ 1 กรกฎาคม 2527 โรงเรียนบ้านงิ้วสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ตั้งอยู่เลขที่ 289 หมู่ 6 ตำบลปงทุ่ง อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 61 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวศิริลักษณ์ ผ่องพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านงิ้วสูง โรงเรียนบ้านงิ้วสูง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มุ่งมั่นรักษาและพัฒนาด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการพัฒนาด้านการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ซึ่งมีการดำเนินงานโครงการคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านงิ้วสูงมีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในโรงเรียนให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด น่าอยู่ แยกอาคารเรียนและอาคารต่างๆ อย่างเป็นระบบ สะอาด ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมนักเรียน นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูรักและเมตตานักเรียน นักเรียนรักและเคารพครู บุคลากรในโรงเรียนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีบรรยากาศของการร่วมมือกันและมีการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่และมีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนการปฏิบัติการและกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม โดยมีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้นดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ โครงงานลองทำดูหนูทำได้ การวางรองเท้าให้เป็นระเบียบของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล โครงงานของชิ้นนี้มีเจ้าของของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานห้องเรียนสวยด้วยวัสดุเหลือใช้ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานลุกจากที่เก้าอี้ชิดโต๊ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานประหยัดไว้ได้ประโยชน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานพี่ทำน้องตามของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมไปถึงกิจกรรมสุขจริงหนอที่จัดขึ้นทุกวันศุกร์ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนได้สอดแทรกเข้าไปในทุกกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการโดยใช้การสังเกต นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ มีความรับผิดชอบดีขึ้น อีกทั้งมีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ชุมชน โดยการนำเสนอผ่านหน้าเพจ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการโดยการกำหนดนโยบาย วางแผนการปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ โดยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเก่งดีมีสุขของนักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วสูง อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน โดยเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีวิถีชีวิตที่พอเพียงและเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านงิ้วสูง มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา ให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้ ความรับผิดชอบ มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงงานคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน พร้อมทั้งได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วสูง มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรม สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม และสามารถนำความรู้จากการทำโครงงานสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและประพฤติกรรมในทางบวก ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โรงเรียนบ้านงิ้วสูงมีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีของสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป